สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ใส่ไม่ยั้งกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซามากกว่า 30 แห่ง เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และกองทัพอิสราเอลส่งโดรนโจมตียิงจรวดปลิดชีพแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายญิฮัดอิสลามปาเลสไตน์ใน West bank ดับสยองคารถ และกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีรถขนอาวุธของกลุ่ม IRGC ในซีเรีย ที่ขนไปให้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah แตกกระจาย และกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีคลังอาวุธขนาดใหญ่ของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในเลบานอนหลายแห่งใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยิน เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezbollah อิหร่านและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะกองทัพอากาศอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใส่ไม่ยั้งประมาณ 30 จุดนะครับทั่วฉนวนกาซาตามที่ข่าวนี้รายงานไว้ว่ามีมือปืนฮามาสหลายสิบคนเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติการของกองทัพอิสราเอลในฉนวนกาซาโดยกองทัพอากาศอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาส 30 จุดทั่วฉนวนกาซาเมื่อวันก่อนนะครับตามที่กองทัพรายงานอัปเดตตอนเช้าที่ผ่านมานะครับและเป้าหมายที่กองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีได้แก่อาคารที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้อาคารปฏิบัติการก่อการร้ายติดอาวุธฐานยิงจรวดช่องอุโมงค์และจุดสังเกตการณ์ตามการรายงานของกองทัพอิสราเอลนะครับและกองทัพอิสราเอลระบุว่าในพื้นที่ใกล้เคียงเมืองเทลสุลต่านนะครับทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองราฟากองกำลังของกองพลที่ 162 ได้สังหารเจ้าที่กลุ่มก่อการร้ายติดอาวุธฮามาสและพันธมิตรหลายสิบนายทำลายสถานที่ที่เป็นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมถึงค้นพบอาวุธจำนวนมากของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจึงนำมาที่กองทัพอิสราเอลบางส่วนและหลายส่วนก็ทำลายทิ้งไปนะครับและในเมืองคานยูนิสเขตชานเมืองเดียอันบาลากองทัพอิสราเอลกล่าวว่ากองกำลังของกองพลที่ 98 ของกองทัพอิสราเอลสังหารมือปืนฮามาสเพิ่มอีกหลายสิบนายและโจมตีสถานที่ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องรวมถึงการเรียกการโจมตีทางอากาศและกองทัพอากาศอิสราเอลได้ทำการโจมตีทางอากาศต่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลายรายที่ถูกพบเห็นในพื้นที่ซึ่งมีการยิงจรวดไปยังชุมชนตามแนวชายแดนของอิสราเอลหลายครั้งในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้และในขณะเดียวกันในเขตบริเวณทางเดินเนสซาริมทางตอนกลางของฉนวนกาซาทหารกองพลสำรองจากกองพลที่ 252 ได้โจมตีอาคารต่างๆที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าเป็นอาคารที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้โจมตีกองกำลังของทหารอิสราเอลงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ถล่มโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใส่ไม่ยั้งรวมถึงญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์ดับเกลื่อนดับสยองต่อเนื่องนะครับเป็นปุ๋ยในพื้นที่ฉนวนกาซาต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสและญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์เองนะครับที่อยู่ดีไม่ว่าดีมาบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนแบบนั้นสุดท้ายก็ชะตาขาดแบบนี้นะครับถูกกองทัพอิสราเอลตามกวาดล้างตามทำลายแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องนับเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะครับที่กองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรอย่างต่อเนื่องแบบนี้ส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือมัจจุราชในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสและญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์เองที่มาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมาครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลใช้โดรนโจมตีนะครับยิงจรวดโจมตียานพาหนะของชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงนะครับในพื้นที่เขต West bank นะครับพี่น้องที่มีการเสียหายยับเยินจากบริเวณที่เป็นยานพาหนะของกลุ่มก่อการร้ายชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงนะครับที่กองทัพอิสราเอลระบุว่ามาเล่นงานประชาชนชาวอิสราเอลจนทำให้ประชาชนชาวอิสราเอลได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับและอยู่เบื้องหลังการโจมตีประเทศอิสราเอลอยู่บ่อยครั้งสุดท้ายก็นำมาสู่การโจมตีโดยโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลยิงจรวดโจมตีใส่ยานพาหนะของเขานะครับแต่กองทัพอิสราเอลก็ไม่ได้รายงานนะครับว่ากลุ่มก่อการร้ายอิสลามปาเลสไตน์หัวรุนแรงนั้นเป็นคนชื่ออะไรนะครับพี่น้องแต่ที่แน่ดับสยองคารถไปเรียบแล้วครับที่โดนโจมตีของกองทัพอิสราเอลยิงจรวดได้อย่างแม่นยำแบบนี้นะครับซัดตึมซัดตึมแบบนี้จากรถแข็งๆนะครับกลายเป็นรถพ่นไฟดีๆนี่เองนะครับส่งกลุ่มก่อการร้ายปาเลสไตน์นะครับดับเกินสยองไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือมัจจุราชในนรกอีกแล้วที่อยู่ดีไม่ว่าดีมาทำร้ายประเทศอิสราเอลประชาชนชาวอิสราเอลก่อนสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมาครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้ยืนยันว่าได้ดำเนินการโจมตีทางอากาศใส่พื้นที่ของเมืองซิดอนนะครับซึ่งเป็นเมืองชายฝั่งของเลบานอนและซีเรียนะครับเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับพี่น้องส่งผลให้นายคาลิลมักดาเจ้าหน้าที่ของกลุ่มฟาตาเสียชีวิตไปนะครับโดยคาลิลเป็นพี่ชายของมูนีมักตาเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกลุ่มฟาตาซึ่งถูกอิสราเอลกล่าวหาว่าทำงานร่วมกับกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah และ IRGC เพื่อผลักดันในการโจมตีอิสราเอลมาเป็นเวลาหลายปีและในการแถลงการร่วมของกองทัพอิสราเอลและซินเบตนะครับระบุว่าพี่น้องมักดาทำงานร่วมกับ IRGC ในเลบานอนเพื่อโอนเงินและอาวุธให้กับกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah และกลุ่มก่อการร้ายในเขต West bank ครับตามรายงานข่าวงานนี้นะครับอิสราเอลก็ใช้โดรนโจมตีมาเล่นงานจะทำให้รถของเขานะครับเสียหายยับเยินที่คาดว่าเป็นรถขนอาวุธขนกระสุนด้วยนะครับทำให้ระเบิดรุนแรงมากๆเลยครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่ปรากฏงานนี้ส่งพี่น้องมักดากลุ่มนี้นะครับรวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ของกลุ่มก่อการร้ายทั้ง IRGC และ Hezbollah เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเรียบร้อยแล้วไม่สามารถนำไปเล่นงานประเทศอิสราเอลหรือประชาชนชาวอิสราเอลได้ต่อไปนะครับจากการโจมตีที่แม่นยำของกองทัพอิสราเอลแบบนี้ที่สามารถทำลายกลุ่มก่อการร้ายได้อย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับไม่ให้มาทำร้ายประเทศอิสราเอลได้อีกต่อไปหรือถ้าทำร้ายอีกก็จะต้องมาโจมตีปลิดชีพถล่มใส่ไม่ยั้งแบบนี้อย่างต่อเนื่องเรื่อยไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองกลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้เองที่อยู่ดีไม่ว่าดีมาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านตรงนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลได้เผยคลิปวิดีโอที่พวกเขานั้นโจมตีคลังแสงหรือคลังอาวุธรวมถึงคลังกระสุนของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ทั่วเลบานอนเลยนะครับที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้ว่าเครื่องบินรบเทพของอิสราเอลโจมตีคลังอาวุธของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah หลายแห่งโดยแห่งแรกในหุบเขาเบกาของเลบานอนนะครับพี่น้องตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้และนอกจากนี้กองทัพอิสราเอลยังระบุด้วยว่าพื้นที่หน่วยป้องกันภัยทางอากาศของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใช้ซึ่งเป็นภัยคุกคามต่ออากาศยานของอิสราเอลก็ถูกโจมตีในพื้นที่เบกาด้วยเช่นกันและเมื่อคืนนี้กองทัพอิสราเอลโจมตีเพิ่มเติมหลายครั้งในเลบานอนทางตอนใต้นะครับและกองทัพอิสราเอลระบุว่าเป้าหมายดังกล่าวรวมถึงบริเวณที่เป็นจุดยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ซึ่งใช้ในการโจมตีเมืองยาอาลาก็ถูกกองทัพอิสราเอลค้นหาตำแหน่งการยิงจรวดหรือตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่ใช้โจมตีประเทศอิสราเอลนะครับงานนี้ก็มีจรวดเจแดมนะครับหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อย่างต่อเนื่องนะครับซัดตึมซัดตึมอย่างต่อเนื่องแบบนี้เรื่อยมานะครับพี่น้องเพื่อทำลายกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ให้สิ้นซากอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezbollah เองที่อยู่ดีไม่ว่าดีมาช่วยฮามาสทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนทั้งที่ฮามาสนั้นมาทำชั่วร้ายต่อประเทศอิสราเอลนะครับแล้ว Hezbollah ยังมาช่วยฮามาสอีกก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและกองทัพอิสราเอลก็บอกให้มัดรวมกันมาอีกแล้วนะครับส่งผลให้โจมตีทั้งฮามาสและ Hezbollah ควบคู่กันไปนะครับส่ง Hezbollah และฮามาสไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือพระเจ้าในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezbollah และฮามาสเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านตรงนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ